สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ลภัส จันทร์ทร ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงรายค่ะ วันนี้จะมาเล่นเปียโนเพลง Jingle Bell ค่ะ
ค่ะน้องมิ้นนะคะจะมาโชว์เพลง Jingle Bell นะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องมิ้นด้วยค่ะ จบแล้วค่ะเดี๋ยวยังมีกีตาร์ต่อนะคะเดี๋ยว ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องมิ้นน้องมิ้นมาขอบคุณท่านผู้ปกครอง ขอบคุณท่านผู้ชมเดี๋ยวเราโชว์กีตาร์ต่อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งมากๆค่ะ